ทำไปส่งไปให้แม่หั้นนะ อีแม่ข้อยมัก <laughs> ย้านหิวหลายอยาก เพิ่นก็บอกลูกเพิ่นว่า โอ้ย ปีหน้าแม่สิมาลัดเอาใหม่เด้อ ให้เฮ็ดมาส่งแหน่ ยายก็บ่รู้จักคือกันนั่นล่ะ เพราะว่าบ่ได้ลองเบิ่ง <laughs> ยายบ่ทันได้ลองเบิ่งอยู่ <laughs> ย้านแม่เลียตองหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดไปส่งหั้นน่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ว่ามันเป็นนั่น ทำบุญพรุ่งนี้จ้า จะมีหมดทุกอย่าง มีทุกอย่างที่เราจะใส่ห่อข้าว สวัสดีนะจ๊ะ อันนี้ยังบ่ทันจัดใส่ห่อเนาะ เดี๋ยวจั่งจะจัดใส่ห่อ จั่งเบิ่งใหม่เนาะ เดมือไปเขาก็ตีมือไว้นะ เขาบ่ให้กินเนาะ มันก็เป็นของทานไผ เราก็เตรียมพร้อมนะจ๊ะ เตรียมแล้วเราก็จะจัดใส่ห่อ ยายเตรียมตัวจะทำห่อข้าว เขาเรียกว่าห่อข้าวสากนะ ย้านแม่เลียตองหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดไปส่งหั้นน่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ว่ามันเป็นนั่น เพิ่นก็กล่าวมาเนาะ คือมือเพิ่นปล่อยพวกผีปีศาจมานะ แอวก็จะว่าเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นนิทานปรัมปรามาเนาะ เราก็บ่รู้จักคือกันว่ามันแม่นความจริงบ่ สวัสดีนะจ๊ะ อันนี้ยังบ่ทันจัดใส่ห่อเนาะ เดี๋ยวจั่งจะจัดใส่ห่อ จั่งเบิ่งใหม่เนาะ เดมือไปเขาก็ตีมือไว้นะ เขาบ่ให้กินเนาะ มันก็เป็นของทาน ไผมาลัดเอาของทานเนาะ ถึงเวลาเพิ่นก็เรียกกลับคืนเนาะ อันนี้เขาเรียกห่อข้าวสาก เราจะทำเป็นห่อนะจ๊ะ อันนี้คือเป็นของที่เตรียมไว้ สวัสดีจ้า มันเนาะ บัดนี้เหลือไว้แต่ใบตอง แม่ก็ไปเลียใบตอง เพิ่นว่า เทิงไห้เทิงเลียเนาะ อันนี้เขาเรียกห่อข้าวสาก เราจะทำเป็นห่อนะจ๊ะ ไปส่ง อันลูกเพิ่นบางคนเพิ่นก็จะบ่เฮ็ดหั้นนะ บ่เฮ็ดไปส่งแม่เนาะ แม่ก็มาขอ เดมือไปเขาก็ตีมือไว้นะ เขาบ่ให้กินเนาะ มันก็เป็นของทานไผ ยายเตรียมตัวจะทำห่อข้าว เขาเรียกว่าห่อข้าวสากนะ ทำไปส่งไปให้แม่หั้นนะ อีแม่ข้อยมัก <laughs> ย้านบ่เห็นลูกเจ้าของ ลูกเจ้าของบัดคากินเหล้ากินเบียร์อยู่โลด ก็บ่มาส่ง <laughs> คาแต่ม่วนอยู่ฮึบๆ อยู่เนาะ ยายก็บ่รู้จักคือกันนั่นล่ะ เพราะว่าบ่ทันได้ลองเบิ่ง <laughs> ยายบ่ทันได้ลองเบิ่งอยู่ <laughs> จ้า จะมีหมดทุกอย่าง มีทุกอย่างที่เราจะใส่ห่อข้าว บัดนี้แม่ก็บ่ได้กินเนาะ ผู้ใดอันลูกเพิ่นเฮ็ดส่งไปให้จั่งซี้ เพิ่นก็สิได้กินไปส่ง อันลูกเพิ่นบางคนเพิ่นก็จะบ่เฮ็ดหั้นนะ บ่เฮ็ดไปส่งแม่เนาะ แม่ก็มาขอ สวัสดีนะจ๊ะ อันนี้ยังบ่ทันจัดใส่ห่อเนาะ เดี๋ยวจั่งจะจัดใส่ห่อ จั่งเบิ่งใหม่เนาะ สายเลือดเนาะ ที่จะส่งถึง อธิษฐาน อธิษฐานไปส่งให้ถึง เพิ่นว่าเนาะ กอยทั้งบักอึ <laughs> อีแม่ข้อยมัก อีแม่ข้อยมัก <laughs> มาลัดเอาของทานเนาะ ถึงเวลาเพิ่นก็เรียกกลับคืนเนาะ มาลัดเอาของทานเนาะ ถึงเวลาเพิ่นก็เรียกกลับคืนเนาะ ไปส่ง อันลูกเพิ่นบางคนเพิ่นก็จะบ่เฮ็ดหั้นนะ บ่เฮ็ดไปส่งแม่เนาะ แม่ก็มาขอ ยายก็บ่รู้จักคือกันนั่นล่ะ เพราะว่าบ่ทันได้ลองเบิ่ง <laughs> ยายบ่ทันได้ลองเบิ่งอยู่ <laughs> ย้านแม่เลียตองหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดไปส่งหั้นน่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ว่ามันเป็นอัน เราก็เตรียมพร้อมนะจ๊ะ เตรียมแล้วเราก็จะจัดใส่ห่อ ห่อที่ 10 ก็เป็นข้าวหมากกอกยา เดมือไปเขาก็ตีมือไว้นะ เขาบ่ให้กินเนาะ มันก็เป็นของทานไผ สวัสดีนะจ๊ะ อันนี้ยังบ่ทันจัดใส่ห่อเนาะ เดี๋ยวจั่งจะจัดใส่ห่อ จั่งเบิ่งใหม่เนาะ ทำบุญพรุ่งนี้จ้ะ อันนี้คือเป็นของที่เตรียมไว้ สวัสดีจ้า จะปล่อยอันพวกวิญญาณอิหยังล่ะเนาะ มารับเอาของ มารับเอาแนว <laughs> ก็จะว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นนิทานปรัมปรามาเนาะ เฮาก็บ่รู้จักคือกันว่ามันแม่นความจริงบ่ ห่อที่ 10 ก็เป็นขาวหมากกอกยา สายเลือดเนาะ ที่จะส่งถึง อธิษฐานไปส่งให้ถึง เพิ่นว่าเนาะ เราก็เตรียมพร้อมนะจ๊ะ เตรียมแล้วเราก็จะจัดใส่ห่อ สายเลือดเนาะ ที่จะส่งถึง อธิษฐานไปส่งให้ถึง เพิ่นว่าเนาะ กอยทั้งบักอึ <laughs> อีแม่ข้อยมัก อีแม่ข้อยมัก <laughs> อันนี้คือเป็นของที่เตรียมไว้ สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ อันนี้ยังบ่ทันจัดใส่ห่อเนาะ เดี๋ยวจั่งจะจัดใส่ห่อ จั่งเบิ่งใหม่เนาะ ห่อข้าวสากจะทำเก้าห่อ เพิ่นก็กล่าวมาเนาะ คือมื้อเพิ่นปล่อยพวกผีปีศาจมานะ อันนี้เขาเรียกห่อข้าวสาก เราจะทำเป็นห่อนะจ๊ะ ห่อข้าวเนาะ มันก็สิว่าพายกะต่าตองตอน มาฮับเอาห่อข้าว เพิ่นว่าเนาะ ทำไปส่งไปให้แม่หั้นนะ อีแม่ข้อยมัก <laughs> ยัน อันนี้คือเป็นของที่เตรียมไว้ สวัสดีจ้า ทำบุญพรุ่งนี้จ้า จะมีหมดทุกอย่าง มีทุกอย่างที่เราจะใส่ห่อข้าว อันนี้เขาเรียกห่อข้าวสาก เราจะทำเป็นห่อนะจ๊ะ ผู้ใดเต็มกะซากะต่าก็ได้กินเนาะ เพราะว่าลูกเอาไปส่งให้เด้ แต่ว่าอันส่งของทานนี่จะเป็น ยายเตรียมตัวจะทำห่อข้าว เขาเรียกว่าห่อข้าวสากนะ ฮ้องถ่าอยู่ประตูวัด ย่างเลาะไปเลาะมา กะต่าห้อยศอก เพิ่นว่าเนาะ บัดนี้ อันย่างเลาะไปเลาะมาหาไสก็บ่ อันนี้คือเป็นของที่เตรียมไว้ สวัสดีจ้า มันเนาะ บัดนี้เหลือไว้แต่ใบตอง แม่ก็ไปเลียใบตอง เพิ่นว่า เทิงไห้เทิงเลียเนาะ มันเป็นประเพณีเนาะ ประเพณีที่เฮาก็จะทำ เพิ่นว่า มื้อห่อข้าวเพิ่นจะปอ เราก็เตรียมพร้อมนะจ๊ะ